สวัสดีครับ ครับ คันนี้เลยครับคันนี้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงสนามราชมังคลาแล้วนะครับ เรานั่งรถเวียนฟรีมาจากสถานีแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสัน เราจะเดินเข้าไปในงาน นี่ครับ วันนี้เรามากับจุ้ยครับ หนวดก็มาครับหนวด
โดบแล้วครับ โดบก่อนเลย
<laughs> ยังไม่ทันไรกินซะแล้ว ตอนนี้เราถึง จุดฝากของแล้วนะครับแบบ drop bag นะครับ drop bag เราฝากของเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆครับเจอกันครับ
เจอกันนะครับ
ขอสี่แล้วกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันครับ นี่เราจะไปบล็อกกันยังไงเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็ต้องตามหาบล็อกของเรานะครับของเราบล็อกไอนะ บล็อกไอนะจะเดินไปไกลๆนู่นเลย เราไปดูกันว่าการเข้าบล็อกเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมเองหาบล็อกไม่เจอเลยอยู่ตรงไหน
ใช่ครับแต่ตอนไปรับเสื้อครับ
เสร็จแล้วครับบล็อกไอ นี่ครับจุ้ยครับจุ้ยสัมภาษณ์หนะครับแผนวันนี้เป็นไงบ้างครับแผน
แต่วันนี้ก็ทำให้เต็มที่ครับแต่ว่าไม่ได้นอนมา
เดี๋ยวท่าทางนี่แบบ ยอดมาก teacher ขอทราบแผนในการวิ่งวันนี้หน่อยครับ
วิ่งไปเรื่อยครับ pace 8ครับผม
pace 8นะ pace 8ได้เข้า sub 2นะเนี่ยคนเนี้ย
2 ชั่วโมงครึ่งตั้งเป้าหมาย
<laughs> นี่ครับโค้ชฮะ แผนในการวิ่งนี้เป็นไงบ้างครับแผนในการวิ่ง
ก็น่าจะขอสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง
ดูจากชุดซะก่อน
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนี่คือเข้าเส้นชัย
เนี่ย
ชั่วโมงครึ่งคือ5
ใช่ไหมครับ
โล
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้สมาชิกเราครบแล้วนะทั้งหมด4คนเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูว่าใครจะเข้าเส้นชัยคนแรกแต่ไม่น่าจะผิดโผคนนี้ฮะนี่
คนนู้นข้างหลังหรือเปล่าที่เชื่อบอล
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราเข้าบล็อกกันนะเดี๋ยวเจอกันตอนปล่อยตัวนะครับ โอเคตอนนี้เรารอ ปล่อยตัวนะครับนะเวลาปล่อยตัวตอนนี้เที่ยงคืน13 นาทีครับปล่อยตัวบล็อกแรกตอนเที่ยงคืนครึ่ง สำหรับแผนในวันนี้ก็คือเราก็จะไป เรื่อยๆนะครับเรา ไปเท่าที่ไหวแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ซ้อมถนนมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ครั้งสุดท้ายที่ลงวิ่งถนนก็คืองานบุรีรัมย์มาราธอน โอเคเดี๋ยวเรารอเวลาปล่อยตัวครับเดี๋ยวเราเข้าบล็อกไอกัน
เอาละครับและตอนนี้นะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณอภิชัยพร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ ให้สัญญาณนะครับ โอ้โหตื่นเต้นนะที่จะได้ดู
ตอนนี้ปล่อยตัวบล็อก Elite นะครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยไปตามบล็อกไปเรื่อยนะเราบล็อก I เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าบรรยากาศการปล่อยตัวบล็อก I จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดู
นะครับผม มาก็อยากจะให้ช่วยๆกันนะฮะแล้วก็ถือว่า
ไซค์อ่ะสมมติคุณขี่มอเตอร์ไซค์ดิฉันจะนั่งทางนี้
ครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้
ตอนนี้ใกล้ถึง
ดิฉันจะอยู่อย่างนี้แล้วฉันจะหันหลังให้คุณค่ะ
จุดปล่อยตัวแล้วนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วคือตากล้องเขาอยู่มอเตอร์ไซค์
ข้างหน้าเรานี่เอง เราจะปล่อยตัวทีคนละ
แต่บางคนต้องวิ่งตามนักกีฬา
อ๋อบางคนก็ต้องวิ่งไปด้วยใช่ไหมฮะ
3 วินาทีนะครับ3 วินาที
เพราะฉะนั้นเวลา
ได้ยินเสียงก็จะปล่อยไปนะครับ
เขาจะเห็นว่านะช่างภาพเนี่ยไปซ้อมบ่อยมาก
อ๋อคือเขาเรียกว่า
เราเตรียมตัวปล่อยตัว
ด้วยกล้องที่ต้องถือแล้วช็อตก็ต้องจัดให้มันแม่นๆครับทำท่า
นักวิ่งวิ่ง 42 กิโลช่าง รักทุกคน
เตรียมตัวเตรียมตัวออกเดินทาง
สวยๆนะฮะเราก็จะได้
บอกเลยอากับโซเฟียก็ได้นะคะรักทุกคนเลยดีใจที่เห็นทุกคนกลับมานะคะ
ผมแอบเห็นพี่โซเฟียฮะมีผีตาโขนมาด้วยใช่ไหมฮะ
ไป
เขามาทุกปี
ไปกันเลยครับ
เย้
เฮ้ย
แฟนคลับเราก็มาทุกปีบอกเลยว่า
ครับผม
ทีมฝ่ายแฟนทีมเนี่ยเขาจัดเต็มทุกคน
อ่าฮะมาถือว่า มาเป็นสีสันนะครับเพื่อ
ตอน
ตอน
สุขภาพ
นี้เรามอง
นี้ยังไม่ต้อง
ที่ดี
อาร์ตเห็นไหมสวยมากบอกเลยว่าต้องมองนะตรงนี้คือสวยจริงๆ
กดเวลานะครับเดี๋ยวเราไปกดเวลาข้างหน้า
อ่าฮะแม่
เดี๋ยวขออนุญาตแบบบอกเลยว่าท่านรองผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยท่านรองวิษณุก็ยังยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆ
ตอนนี้เราออกมานอกสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปถนน รามคำแหงนะครับ เราวิ่งไปเรื่อยๆ มีกองเชียร์ด้วยนะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวขวา เข้าสู่ ถนนพระรามเก้าแล้วพี่ถนนพระรามเก้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสะพาน ลงอีกทีก็นู่นเลย ดินแดง เดี๋ยวข้างหน้าจะมืดแล้วนะจะมองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวเราไว้อัปเดตกันอีกทีข้างหน้า ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานแรกนะครับ น่าจะต้องเดินขึ้นแล้วแหละ จ็อบเบาๆไป แล้วค่อยไป นะครับจะเป็นทางขึ้น เหนื่อย เราชะลอแล้ว มาเจอโอ๊ตครับ โอ๊ตบอกว่าไม่เหนื่อยเลย
กี่โลแล้วนะ
3 โลกว่าๆเอง
เหลืออีกเท่าไหร่นะ
อย่าไปนับ
8
ไปเรื่อยๆดีกว่า ไป ตอนนี้เรายังตามจุ้ยไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าจุ้ยไปถึงไหนแล้ว ส่วนทีเชอร์ก็ อยู่ข้างหลัง
ไป
ไป นี่เราผ่านมา 5 กิโลแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ 5 กิโลผ่านไป 6 ยัง 5.4 โอเค ตอนนี้เรา ขึ้นสะพานอีกแล้วนะครับ สะพานที่2เองยังหลายสะพาน จะไม่ลอดอุโมงค์เลยนะ เราจ็อกขึ้นแล้วกันเดี๋ยวหมดแรงซะก่อน ตอนนี้เราวิ่งผ่านเซ็นทรัลพระราม 9แล้วนะครับ มุ่งหน้าไป ดินแดง ไปเราไปกันต่อ ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ข้างบนอยู่นะครับยังไม่ลงล่าง ตอนนี้8 กิโล 47 นาทีแล้ว ตอนนี้9 กิโลแล้วนะครับ แต่เรากำลังจะขึ้นสะพานที่3นี้ใช้เวลาไป53 นาทีนะครับ ขึ้นสะพานนี้ครับ ไม่ไหว ช้าช้า ช้า ตอนนี้เราถึง อุโมงค์ดินแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงอุโมงค์กันนะครับ ตอนนี้ระยะทางได้10 กิโล เกือบครึ่งทางแล้ว เราลงอุโมงค์นะครับเป็นยังไง ไป หลังจากที่เราขึ้นมาจากอุโมงค์นะครับเราก็จะขึ้นสะพานอีกแล้ว สะพานที่4สะพานที่4นะจะไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแต่เราข้ามสะพานไปปุ๊บถึง อนุสาวรีย์ก็น่าจะเป็นครึ่งทางครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปกันต่อแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ตอนนี้เราวิ่งมาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับ เราออกจากอนุสาวรีย์นะครับ แล้วก็ มาทางถนนราชวิถีนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานอีกแล้ว ขอเดินขึ้นสะพานแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งตอนลงเอา นี่ครับบรรยากาศการขึ้นสะพาน ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เดินขึ้นสะพานไปเรื่อย ขาลงแล้วค่อยวิ่ง ตอนนี้อยู่ที่ถนน ราชวิถีนะครับ มีนักวิ่งส่วนหนึ่ง กลับตัวมาแล้ว นี่ ตอนนี้กิโลเมตรที่ 13 กว่าๆนะครับ ก็ใช้เวลาไป1ชั่วโมง21นาที เดี๋ยวเรา ไปเรื่อยๆครับไปถึงจุดกลับตัวข้างหน้า ไป กิโลเมตรที่14แล้วนะครับ จุดกลับตัวแล้วนะครับ กิโลเมตรที่14กว่าๆเกือบ15ไปต่อครับ ครับตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่16กว่าๆนะครับ เราเลี้ยวขวาเข้ามาที่ถนนสวรรคโลก แล้วเราก็จะมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราถึง ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับอยู่ทางนี้ แต่เราตรงไปนะครับ แล้วก็กลับตัว แล้วก็ออกไปทางนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวก็จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ อันนี้เป็นพระรูปทรงม้านะ โอเคเดี๋ยวเรา รีบไปกันต่อครับ นี่ก็เป็นจุดแยกทางนะครับ ระหว่าง full นะครับ แล้วก็ half ของเรา เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับแล้ว ส่วน full จะตรงขึ้นไปข้ามสะพานพระราม 8นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวกลับแล้ว ตอนนี้ 20.7 กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ถนน อะไรอะ ราชดำเนินนอกนะครับ แล้วก็เราก็จะตรงไป แล้วก็เดี๋ยวเข้าเส้นชัยแล้วครับ เราไปดูกันว่าการเข้าเส้นชัยเป็นยังไงนะ นี้จะเหลืออีกไม่ถึงกิโลแล้วครับ เราไปกันไป เราไปเข้าเส้นชัยกันดีกว่าครับ ใกล้แล้วครับ เฮ้
บอกเลยว่างานนี้
โอ้โห
เอาละขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณให้กับน้องเน่งนะฮะนี่ครับยินดีด้วยนะฮะเดี๋ยวคุณครับที่เข้ามานะฮะยินดีด้วยครับ
ด้วยนะคะนี่เสื้อของ Amazing Thailand 121 คู่รักคุณเลยนะพี่เดี๋ยวคุณไปแต่งงานแล้ว
เข้าเส้นชัยแล้วครับ รับเหรียญครับ ครับเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันครับ ครับ ปลา มังสวิรัติ ไก่อะไรเนี่ย ไก่ทอดเหรอไก่อะไรอ่ะไก่ทะเล อ๋อไก่คาราเกะ
รับไก่ไหมคะ
ไก่คาราเกะ ไก่คาราโอเกะ ไอติมมีอะไรบ้างเนาะ
มีแอปเปิ้ลช็อกโกแลตฟุตตี้แล้วก็โคลาครับ
ครับ ไอติมโคล่า เดี๋ยวได้อาหารมาเต็มเลยครับ นี่ <laughs> พอไม่ติม
ควรไปรายงานตัวที่
โอเคครับจบแล้วนะครับสำหรับงาน AmazingThailandMarathon นะครับ
ตึกพิทักษ์รัตนโกสินทร์เวลานี้ด่วนเลยค่ะ
2021 Edition นะครับ โอเควันนี้สนุกมากเลยครับ การวิ่งในกรุงเทพเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ
ขนาดนั้น
มีทั้งสะพานแล้วก็อุโมงค์ตลอดทางเลยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมการมอบรางวัลแล้วนะคะใครที่รู้ตัวว่าได้รางวัลก็เรียนเชิญนะคะ
วันนี้อากาศดีครับก็เลยวิ่งแบบสนุกๆนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา
ไปรายงานตัวที่ตึกพิทักษ์รัตนโกสินทร์ในเวลานี้ได้เลยมีเจ้าหน้าที่รออยู่แล้วค่ะ
เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับซึ่งทริปหน้าที่เราจะไปก็คือ เกาะช้างครับ Ultra Trail เกาะช้างงานวิ่ง trail นะครับระยะ 70 กิโลในเดือนหน้านะครับ ยังไงติดตาม Per The Journey ได้ในทริปหน้านะครับโอเคเจอกันครับ